เปิดประเทศ เปิดเมือง เปิดเทอม น้ำมันแพง ได้เวลาตลาดคอนโดมิเนียมในเมืองหรือยัง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ TNN WEALTH Guide กับผมตั๊กธิติกรทิมมนเทียนครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ภาพของการลงทุนในตลาดอสังหาริมทรัพย์ ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่เคยได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ แต่จากสถานการณ์โควิด 2 ปีกว่าที่ผ่านมา ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับ ทั้งในอัตราการซื้อขายไปจนถึงตลาดการเช่า แต่ว่าณขณะนี้เองเมื่อเรามีการเปิดเมืองเปิดประเทศกันมากยิ่งขึ้น จากแนวโน้มสถานการณ์โควิดที่คลี่คลายไป หลายคนมีความหวังนะครับว่าตลาดกลุ่มนี้จะกลับคืนมา รวมถึงกลุ่มคนที่มีการลงทุนอยู่แล้วนะครับ ได้เวลาลงดอยกันหรือยัง โดยเฉพาะตลาดคอนโดในเมืองที่ก่อนหน้านี้เคยได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับ และวันนี้พิเศษมากๆนะครับ ทีมข่าวของเราเดินทางมาที่ DDproperty นะครับ เราจะมาพูดคุยกับคุณกมลพัฒน์แสวงกิจ ผู้จัดการใหญ่ประจำประเทศไทยของทาง DDproperty เดี๋ยววันนี้เราได้รู้คำตอบกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับผมนั่งอยู่ข้างๆผู้จัดการประจำประเทศไทยของทาง DDproperty แล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ติ๊กครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ เปิดบ้านให้เรามาเยี่ยมเยือนกันนะฮะ
ยินดีอย่างยิ่งค่ะ
ก่อนอื่นนะครับถามพี่ติ๊กก่อนเลยครับว่าภาพรวมในเชิงของตลาดอสังหาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ข้อมูลอัปเดตล่าสุดที่ทาง DDproperty จากที่เรามีการเก็บข้อมูลสำรวจกันมาเนี่ยมันมีสัญญาณยังไงบ้างครับในเชิงของการฟื้นตัวตรงนี้ครับ
ค่ะ ก็เรียนว่าจากข้อมูลที่เราเก็บสะสมมานะคะเรื่อยๆหลายปีเลย
ครับ
แล้วก็ในช่วงทุกๆ quarter นะคะ เราจะมีการทำ report ออกมานะคะใช่
สรุปกันมา
ซึ่งข้อมูลล่าสุดของจาก report ล่าสุดเนี่ยค่ะ เราก็จะมองเห็นดัชนีนะคะของ 3 ตัวด้วยกัน
อ่าฮะ
นะคะอันแรกเป็นดัชนีของราคา
ครับ
นะคะ แล้วก็อันที่ 2 จะเป็นดัชนีของ supply
อืมฮึ
นะคะ และสุดท้ายก็จะเป็นดัชนีของ demand
อืมฮึ
นะคะ ซึ่งสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยค่ะ ก็คือจะเห็นว่าตัวดัชนีของ supply กับ demand เนี่ยมันเพิ่มขึ้น นะคะคือเรียกว่าตัว
ครับ
property เนี่ยมีการ launch เปิดขึ้นบ้างนะคะเป็นระยะระยะแต่ก็ไม่ได้ดูเยอะเกินไปนะคะ supply โดยรวมเนี่ยถ้าเทียบกับก่อนโควิดเนี่ยนะคะขึ้นมาแค่ประมาณ
ครับ ครับ อือฮึ
30-34% เอง
อะ
นะคะ
ฮะ
ในขณะที่ demand เนี่ยเติบโตเยอะขึ้นเกือบ 70% ด้วยกัน
ครับ อ๋อแสดงว่าความต้องการเริ่มกลับคืนมาใช่ไหมครับ
นะคะ เริ่มกลับมาบ้างแล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่เรามองเห็นในแง่ของราคานะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นยังเป็นข้อดีของผู้ซื้อนะคะแต่ว่าผู้ประกอบการอาจจะยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ
ครับ <chuckles>
ราคาก็ยังเห็นว่าเป็นราคาที่มีการปรับลดลงเทียบจากช่วงก่อนโควิดนะคะถึงประมาณ
อืม
12-16% ที่ยังราคาต่ำ กว่าจากเทียบโควิดอยู่นะคะ
อือฮึ
ซึ่งในจุดตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องเรียนว่าถ้าเกิดว่านักลงทุนนะคะหรือว่าแม้กระทั่งคนที่สนใจซื้ออสังหานะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าน่าจะคงเป็นช่วงที่อาจจะเป็นช็อตสุดท้ายสุดท้ายแล้วนะคะที่ยังโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับ อือฮึ โค้งสุดท้าย <chuckles> เหมือนเวลาลดราคาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเทศกาลลดราคามักจะบอกเป็นโค้งสุดท้ายก่อนที่จะปรับราคาขึ้น
ค่ะคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ
อ๋อ ครับ ทราบข้อมูลในเชิงภาพรวมกันไปแล้ว ลองเจาะลึกในเชิงความต้องการจริง จากผู้ที่เข้าไปค้นหาที่อยู่อาศัย และผู้ที่เข้าไปปล่อยเช่า หรือปล่อยขายผ่านแพลตฟอร์มอันดับหนึ่งรายนี้กันดีกว่าครับ ว่าตลาดอสังหาฟื้นจริงไหม
ค่ะในส่วนของตลาดเช่านะคะก็ต้องเรียนว่าเห็นเทรนด์นะคะ
อืม ครับ
ของ supply ในการเช่านะคะที่ลดลงนะคะซึ่งหมายความว่ามีคนไปเช่าห้องมากขึ้นแล้ว
อือฮึ อือฮึ
นะคะแต่ถามว่ายังมีเหลืออยู่พอสมควรไหมก็ต้องบอกว่ายังมีอยู่แต่ว่าเราเห็นเทรนด์ที่ดีขึ้นนะคะขณะเดียวกันราคาค่าเช่าอาจจะไม่ได้สูงมาก
ครับ อือฮึ ครับ
นะคะซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าของห้องเช่าเองเนี่ย
ครับ
อาจจะบอกว่าอุ๊ยรอมานานแล้วนะคะอยากจะถึงเวลาที่ยอมปล่อยสักทีนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ตั้งราคาสูงมากนักทำให้ราคาโดยรวมเนี่ยเราไม่ได้เห็นเป็นราคาที่สูงนะคะแต่ว่าสิ่งที่เรามองเห็นชัดขึ้นก็คือเรื่อง
อืม ครับ อืม อือฮึ
demand ในการเช่า
ครับ
นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคนเนี่ยกลับมาทำงานมากขึ้นแล้วบางบริษัทให้พนักงานกลับมาทำงานทุกวันเหมือนเดิมนะคะบางบริษัทอาจจะเป็นไฮบริดอยู่ให้มาทำงานบ้างไม่แล้วก็ทำที่บ้านบ้างได้นะคะ
อะฮะ ครับ อะ ฮะ ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยมีอัตราในการที่คนเข้ามาเช่านะคะมองหาบ้านเช่าเนี่ยมากขึ้นนะคะ
อือฮึ อืมครับ
ซึ่งในส่วนของการเช่าเองก็เรียกว่าเป็นตลาดที่ดูน่าจะสดใสมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ
อืมครับกำลังจะถามต่อเนื่องเลยเพราะว่าช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามันมีหลายเหตุการณ์ที่มันมาโป๊ะเช๊ะกันเลยครับพี่ติ๊กไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปิดเทอมนะฮะมีการเปิดเมืองอีกแล้วก็เรื่องการจราจรที่ติดขัดรวมถึงเรื่องของราคาน้ำมันที่สูงขึ้นตรงนี้เองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ในมุมมองของพี่ติ๊กเองพี่ติ๊กมองว่ามันมีโอกาสที่จะผลักดันตลาดกลุ่มนี้ให้กลับฟื้นขึ้นมาได้มากน้อยขนาดไหนในอนาคตตรงนี้ครับ
ค่ะตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสกลับมาเข้าสู่สภาวะปกติได้มากขึ้น
อือฮึ
นะคะเพียงแต่ว่าในแง่ของ demand ของผู้ที่สนใจจะซื้อหรือจะเช่า property เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
อือฮึ
นะคะ อย่างเช่นจากเดิม ก่อนหน้านี้นะคะเราเห็นคนสนใจ
ครับ
ลงทุนซื้อคอนโดมิเนียมเยอะเลยใช่ไหมคะแต่พอมีเป็นช่วงโควิดปั๊บคนก็หันมาสนใจลงทุนในแนวราบนะคะ
ครับเออ ครับ
ซึ่งเทรนด์ของคนที่สนใจลงทุนในแนวราบเนี่ยยังมีอยู่
อะฮะ
นะคะเพราะว่าในส่วนของ value for money เทียบกับพื้นที่ที่เขาได้รับเนี่ยนะคะก็เรียกว่ายังคุ้มค่านะคะแต่ก็ต้องยอมรับกับในส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นในเรื่องของพื้นที่
ครับ อือฮึ ครับ
หรือระยะทางในการเดินทางนะคะซึ่งก็ต้องเดินทางมากขึ้นแต่ตรงนั้นก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรมากเพราะว่า
อือฮึ อือฮึ
ระบบการ เดินทางเนี่ยนะคะมันเริ่มสะดวกมากขึ้นแล้วเช่นรถไฟฟ้าไปถึง
ครับ อะฮะ
นะคะหรือว่าจราจร น้อยลงนะคะแต่ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจละอาจจะมีการโอกาสกลับมาจราจรกลับมาเหมือนเดิมได้เร็วๆนี้หลังจากที่โรงเรียนเปิดเทอมกัน
อะ
นะคะแต่เรียกว่าคนก็เริ่มชินกับในแง่ของการที่ไปอยู่ห่างไกลกับเมืองมากขึ้น
ฮะ อือฮึ
นะคะในจุดนี้ก็เป็นโอกาสที่ มีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของพฤติกรรมของบุคคลนะคะในการที่สนใจ
อืม
property ค่ะในแง่ของ supply นะคะ ในปัจจุบันนี้เราก็มองเห็นว่า supply เนี่ยรวมๆเพิ่มขึ้นนะคะอยู่ที่ประมาณ 30-34% เทียบจากก่อนโควิดนะคะแต่ถ้าเทียบจาก
อืม ครับ
year on year เนี่ยเพิ่มขึ้นแค่ประมาณ 13-15% เอง
อืม
ทีนี้ถ้ามาเจาะดูว่าแล้ว supply ของอสังหาประเภทไหนนะคะที่มีเยอะนะคะ
อือฮึ ครับ
อย่างของเป็นคอนโดมิเนียมเนี่ยนะคะเรียกว่าเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยมีมากขึ้นประมาณ 10-11% เองไม่ได้เยอะมากเพราะว่า
ครับไม่เยอะมากอา
developer เองก็ไม่ได้
แตะเบรกกันไปช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
launch เยอะ ค่ะไม่ได้ launch เยอะมากนะคะในช่วงที่ถัดมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการเคลียร์สต็อกก็มากกว่า
ครับ
นะคะในขณะที่บ้านเดี่ยว
อือฮึ
เนี่ยส่วนใหญ่จะมี demand ปั๊บก็จะสามารถสร้างได้ทันทีนะคะเป็นส่วนมากและ
อืม ครับ
developer โดยเฉพาะยิ่งในปีนี้เนี่ยก็น่าจะมุ่งมาที่แนวราบหรือบ้านเดี่ยวกันเยอะ
อือฮึ
นะคะ ซึ่งในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะตัวบ้านเดี่ยวเองเนี่ยมี supply ที่เยอะขึ้นประมาณ 36-40% ด้วยกัน
อื
นะคะแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ได้ล้นตลาดอีกเช่นกันเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วบ้านเนี่ยจะสร้างไปตาม
ม ครับ
demand เพราะฉะนั้นมี demand มาก่อนเขาก็จะสร้าง
ครับ อะฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะไม่ได้เหลือค้างสต็อกมากนัก
อะฮะ
นะคะ ในขณะที่ทาวน์เฮาส์นะคะ
ครับ
ตัว supply ของทาวน์เฮาส์จะอยู่ที่ประมาณ 22-25% นะคะเทียบจากปีที่แล้ว
อืม อือฮึ
นะคะซึ่งก็เป็นส่วนที่ต้องเรียนว่าไม่ได้เยอะเกินไปนะคะแต่ว่าคนที่จะซื้อทาวน์เฮาส์กับคนที่จะซื้อคอนโดเนี่ยเขาอาจจะต้องมีการชั่งใจกันนิดนึงว่าเอ๊ะจะเลือกแบบไหนดี
ครับ อืม เป็นกลุ่มที่ใกล้เคียงกัน
เป็นกลุ่มที่ใกล้เคียงกันค่อนข้างมากนะคะอันนี้ในแง่ของ
อา ครับ อืม
supply นะคะแต่ถ้าเกิดมาดูในแง่ของ
ครับ
demand
ครับ
นะคะในแง่ของ demand โดยรวมๆเนี่ยก็ มีการเข้ามาสนใจดู property ในประเภทต่างๆค่อนข้างเยอะขึ้นนะคะอย่างเช่นคอนโดมิเนียมเนี่ยค่ะเราเห็นเลยค่ะว่าผู้ใช้ในเว็บไซต์ของเราเนี่ยเข้ามา
อือฮึ
search คอนโดมิเนียมที่ราคาต่ำกว่า3ล้านเนี่ยมากถึง
ครับ
63% ด้วยกันถ้าเป็นคอนโด
โอ้ ครับ
นะคะแต่พอเป็นบ้านเดี่ยวค่ะ แปลกไปนะคะ
ครับ
บ้านเดี่ยวเนี่ยประมาณ 73% ทีเดียวที่ Search property ที่ราคาสูงกว่า 3 ล้านขึ้นไป
ครับคือขยับราคาขึ้นมาเออ
นะคะ ขยับฐานขึ้นมาใช่และถ้าเป็น
ครับ
Townhouse เนี่ยก็ประมาณ 69% ที่ Search property ที่ต่ำกว่า 3 ล้านนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเห็น
อืมฮึ
segment ที่ค่อนข้าง แยกกันนิดนึงก็คือว่าถ้าเป็นคอนโดก็จะเป็นต่ำกว่า
เป็นที่ต้องการของตลาด
3 ล้านจะเยอะหน่อยนะคะในขณะที่ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวก็
อะฮะ
3 ล้านขึ้นไป
อืมครับอันนี้คือหมุดหมายสำคัญเลยถ้าเกิดใครที่จะลงทุนสินทรัพย์ประเภทต่างๆ
นะคะจะเยอะหน่อย
product เหล่านี้แหละ rate ราคาประมาณนี้แหละที่เป็นที่ต้องการ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับการที่
ๆครับ
เราเห็นพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ
อืม สัญญาณการเปิดประเทศเห็นเด่นชัดจากทำเลที่อยู่อาศัยในต่างจังหวัด โดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวที่เริ่มกลับมาอย่างชัดเจน แม้อาจไม่เท่าช่วงก่อนโควิด จะมีเมืองไหนจังหวัดอะไรกันบ้าง ไปฟังต่อกันเลยครับ
ค่ะพี่มองว่า demand จากชาวต่างชาตินะคะ
ครับ
ก็เริ่มกลับมาแล้ว
อือฮึ
นะคะที่เราเห็นนะคะ เมื่อเร็วนี้ได้มีโอกาสไปที่ภูเก็ตนะคะก็ได้เห็นตลาดของภูเก็ตที่เริ่มมีศักยภาพกลับเข้ามามากขึ้นนะคะ
อือฮึ ครับ
แต่ว่าในส่วนของตลาดต่างชาติจะกลับเข้ามาซื้อเยอะเหมือนกับที่เคยผ่านมาเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าอย่างเช่น
อืม อือฮึ
นักลงทุนชาวจีนนะคะตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้เปิดประเทศมาชัดเจนนะคะคิดว่าถ้า
อือฮึ ใช่ครับ
half 2ไปแล้วเขาเปิดประเทศมีโอกาสเปิดประเทศเราก็น่าจะดีขึ้นนะคะแต่ว่า
อืม อือฮึ
นักลงทุนชาติอื่นๆนะคะอย่างเช่น
อือฮึ
จากทางรัสเซียบ้างนะคะหรือว่าจากทาง
อือฮึ
สิงคโปร์บ้างนะคะ
ครับ
พวกนี้ก็เป็นตลาดที่น่าสนใจนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนจีนที่มีฐานะร่ำรวยระดับมหาเศรษฐี
อือฮึ ครับ อือฮึ
ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็มีบ้านที่2อยู่ที่สิงคโปร์แล้ว
อือฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิงคโปร์เองกับไทยก็ไม่ได้ไกลกันนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสในการที่ชาวต่างชาติที่สิงคโปร์จะมาซื้อบ้านที่เมืองไทยอาจจะเป็นบ้านพักตากอากาศหรือเป็นบ้านหลังที่ 2หรือแม้จะซื้อลงทุนอันนี้ก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูง
ครับ อือฮึ อือ
นะคะ
ฮึ
และในส่วนของภาพรวมๆเนี่ยต้องเรียนว่าเราเห็นทั้ง demand และก็ supply นะคะจากทางในส่วนของจังหวัดต่างๆไม่ใช่แค่เฉพาะกรุงเทพเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะอย่างเช่นของที่เชียงใหม่เนี่ย
ครับ อืม ครับ อะฮะ ครับ
นะคะเราเห็นเลยนะคะว่าในส่วนของ demand เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 4% ในส่วนของการซื้อบ้าน
อ๋อครับ
นะคะ ถ้าเกิดเป็น rent เนี่ยเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 51% ด้วยกัน
อ๋อครับ
ในขณะที่ถ้าเป็นพัทยานะคะพัทยาเนี่ยต้องเรียนว่าตัว supply อาจจะมีเยอะหน่อย
ครับ
นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่า demand เนี่ยไม่ได้มากขึ้นตาม
ครับ
ในระยะหนึ่งเนี่ยก็อาจจะถือว่า ต้องแอบระวังนิดนึง
อืมครับ
นะคะในส่วนของการซื้อขายเนี่ย supply ของที่พัทยาเนี่ยสูงขึ้น600 กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
นะคะถือว่าเยอะนะคะแต่ว่าในส่วนของ
ครับ
rent เองเนี่ย
ครับ
ก็มี supply เพิ่มขึ้นประมาณ 233% แต่สิ่งที่เราก็ยังพอมองเห็นเป็นตัวเลขบวกอยู่ก็คือเรื่อง demand
อืม ครับ ครับ
นะคะก็คือ demand เนี่ยสูงมากถึงประมาณ 138%
ครับ
ส่วนภูเก็ตนะคะก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องเรียนว่าภูเก็ตเนี่ยมี
ครับ
ข่าวดีหลาย ๆ อย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของ
อืมฮึ
Sandbox เองนะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสดีเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เพิ่มมากขึ้นนะคะในที่ภูเก็ตซึ่งเราก็มองเห็นตัว
ครับ ครับ ครับ
supply นะคะของภูเก็ตเนี่ยน้อยลงนะคะลดประมาณ 7% ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่ามีโอกาสให้
ครับ อืมฮึ อ๋อ ครับ
developer เนี่ยสามารถที่จะนำเสนอโครงการใหม่ ๆ ให้กับลูกค้าได้
ครับ
นะคะแล้วก็ demand ของการซื้อขายที่ property ที่ภูเก็ตอยู่ที่ประมาณ 3% ที่เพิ่มขึ้นมานะคะแต่ขณะที่
อืมฮึ
rent ค่ะ rent นี่น่าสนใจมากๆก็คือ
ครับ
rent เนี่ยตัว demand เพิ่มขึ้นประมาณ 234% ด้วยกัน
โอ้โฮความต้องการเช่านี่เยอะขึ้น
เยอะมากค่ะเยอะมากนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการ
อะฮะ
support จาก workation นะคะหรือว่าบางบริษัทที่อนุญาตให้ไป
ครับ
work ที่ไหนก็ได้
อะฮะ
นะคะไม่ได้จำกัดสถานที่นะคะแล้วก็
ครับ
ที่ภูเก็ตเองก็มี infrastructure ทางอินเทอร์เน็ตต่างๆค่อนข้างดีบรรยากาศก็น่าทำงาน
ครับ อะ
นะคะก็เลยเป็นโอกาสที่ทำให้
ฮะ ทำงานระยะยาวที่นั่นกันไปเลย
ทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะคะ
ครับ
ก็สามารถไปอยู่ที่นั่นได้นะคะ
นี่ก็คือข้อมูลในเชิงภาพรวมนะครับ ที่พอจะมองเห็นกันแล้วว่า อุปสรรคในตลาดอสังหาที่เราต้องเจอตลอด 2-3 ปี เริ่มมีสัญญาณคลี่คลาย แล้วสำหรับผู้ที่ลงทุนในคอนโดใจกลางเมือง ปีนี้น่าจะลงดอย ขายกันได้ปล่อยเช่ากันคล่องตัวขึ้นหรือเปล่า ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อเลยครับ ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้มาพูดคุยกันถึงมุมของอสังหาริมทรัพย์ในด้านการลงทุนกันบ้างครับ 2 ปีที่ผ่านมาจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับก็ทำให้ตลาดคอนโดถือว่าซึมสุดขีดฮะเรื่องของยอดขายเรื่องของอัตราการเช่า ถือว่าได้รับผลกระทบไปตามๆกันทีเดียว แต่ว่าตอนนี้เองจากแนวทางการเปิดประเทศเปิดเมือง และที่สำคัญเองนะครับสถานการณ์โควิด -19 เริ่มคลี่คลาย ทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับคุยกับพี่ติ๊กกันต่อเลยครับพี่ติ๊กครับถามกันต่อเลยฮะในมุมของตลาดคอนโดช่วงนี้เองเนี่ยมันเริ่มมีสัญญาณอะไรที่บ่งชี้ถึงการกลับคืนมาบ้างไหมฮะ
ค่ะก็สิ่งที่เรามองเห็นนะคะจากข้อมูลของผู้ใช้ ddproperty.com ของเรานะคะซึ่งมีก็ประมาณมากกว่า
ครับ
3.5 ล้านคนโดยเฉลี่ยต่อเดือนนะคะเราก็เห็นว่ามียอดของผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมโครงการแล้วก็มา
อืม
search ดูโครงการต่างๆนะคะซึ่งอาจจะเป็นโครงการใหม่บ้างเก่าบ้างปนกันเนี่ยนะคะถ้าเป็นคอนโดเนี่ย
อืมฮึ ครับ
top area ก็จะอยู่แถวๆห้วยขวางจตุจักรแล้วก็เขตวัฒนานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มียอดที่มีการเติบโตเพิ่มขึ้น
อาฮะ ครับ อืมฮึ
นะคะ ในขณะที่ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวนะคะก็จะออกไปไกลเมืองนิดนึง
ครับ
นะคะจะอยู่แถวบางพลีสมุทรปราการนะคะอยู่เขตประเวศนะคะหรือว่าคลองสามวาอันนี้จะอยู่ในส่วนที่เป็น
ครับ อืม
top three ส่วนสุดท้ายในส่วนที่เป็นทาวน์เฮาส์ค่ะอันนี้จะอยู่ที่
อืม ครับ
คน search อยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
ครับ
นะคะแล้วก็มีสายไหม นะคะแล้วก็มีบางบัวทองที่นนทบุรี
อืม อ๋อ
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เริ่มเห็น
ครับ
demand ที่มันเริ่มกลับเข้ามานะคะ
ครับ อืม
ก็พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นคอนโดมิเนียมอาจจะอยู่ในเมืองเป็นส่วนใหญ่
อือฮึ
นักลงทุนต่างๆที่เคยลงทุนไว้นะคะก็อาจจะสบายใจขึ้น
ครับ ครับ
นะคะเพราะว่าเริ่มมี demand กลับเข้ามาแล้วในขณะที่เป็นทาวน์เฮาส์หรือว่าบ้านเดี่ยวเนี่ยจะอยู่ไกลเมืองออกไปนิดนึงซึ่งเขาก็ไม่ได้ติดเรื่องการเดินทางเพราะว่ามี
ครับ
ระบบการเดินทางที่สะดวกขึ้นมากขึ้นแล้วนะคะ
ยานพาหนะอยู่แล้วอืมอืม ครับ
ในขณะที่ถ้าเป็นตลาดเช่า
อา
นะคะ
เมื่อสักครู่นี้คือตลาดซื้อขาย
ตลาดซื้อขายใช่ค่ะประมาณ
อา
45% ของคนนะคะที่เข้ามา search ดู property ของเราเนี่ยแล้วก็มาดูหาตลาดเช่าที่ในราคาต่ำกว่า 10,000 บาทถ้าเป็นคอนโดมิเนียม
อือฮึ
นะคะ และถ้าเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ย 81% นะคะ
อ๋อครับ
search ที่ราคาสูงกว่า 10,000 บาทขึ้นไป
อือฮึ
นะคะแล้วก็ถ้าเป็นทาวน์เฮาส์เนี่ยประมาณ 65% นะคะก็ search ในราคาที่สูงกว่า 10,000 บาทขึ้นไปเช่นกัน
อือฮึ
นะคะเพื่อนก็จะเห็นว่า ตลาดตรงนี้เนี่ยเริ่มกลับเข้ามาบ้างแล้วนะคะซึ่งถ้าเป็นตลาด
ครับ
segment ที่ค่อนข้างสูงหน่อยนะคะก็อย่างเช่น 30,000 บาทขึ้นไปที่เป็นค่าเช่าถ้าเป็นบ้านเดี่ยวนะคะก็มีคนที่เข้ามา
ครับ
search เพิ่มเติมมากขึ้นด้วยเป็นอัตราที่น่าสนใจ
อืมครับในมุมของตลาดเช่าบ้างครับเรื่องความต้องการแต่ละประเภท
นะคะ
product เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะตลาดเช่าก็ดูน่าสนใจนะคะเพราะว่าอย่างถ้าเป็นคอนโดมิเนียมเนี่ยส่วนใหญ่ตลาดเช่าจะอยู่ในกรุงเทพนะคะ
อือฮึ
ซึ่งทำเลที่น่าสนใจและมี growth ค่อนข้างสูงมากกว่า 20% ขึ้นไปนะคะสำหรับคนที่เข้ามาสนใจดูเนี่ยก็จะมีในเขตอย่างเช่นวัฒนาคลองเตยห้วยขวางนะคะจตุจักรราชเทวีพระโขนงนะคะบางนาสาทรพวกนี้จะเป็นส่วนที่เรียกว่าค่อนข้างเป็นทำเลท็อปฮิตอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะคะส่วนใหญ่นักลงทุนก็มักจะลงทุนกันโซนประมาณนี้แหละนะคะเพื่อจะได้ปล่อยเช่าได้ง่ายในขณะที่ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ
อือฮึ ครับ
บ้านเดี่ยวที่น่าสนใจก็คือในส่วนที่เชียงใหม่ภูเก็ตนะคะตรงนี้ก็เป็น
ครับ
area ที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองของทั้งสองจังหวัดนี้เลย
อือฮึ
นะคะ รวมถึงนครราชสีมานะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีภูเก็ตที่ถลางนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนที่คนเข้ามา
อือฮึ
search ดูบ้านเช่าเยอะขึ้น
อือฮึ
นะคะ ในขณะที่ทาวน์เฮาส์นะคะก็จะเป็นสมุทรปราการนนทบุรีนะคะอย่างเช่นที่บางพลีบ้างนะคะของสมุทรปราการแล้วก็ที่ปากเกร็ดที่นนทบุรีนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ ซึ่งก็โดยภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นว่า demand ของคนเช่าเนี่ยนะคะกลับเข้ามาแล้วนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า
ครับ อือฮึ
คนจะต้องกลับเข้ามาทำงานเหมือนเดิมมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นบางทีที่อาจจะยังไม่ได้ลงทุนหรือยังไม่มีพื้นที่อยู่อาศัยก็อาศัยบ้านเช่าเป็นหลักก่อนเพื่อจะได้ทำงานได้สะดวกขึ้น
ครับ ครับ อืมจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเห็นได้ชัดว่าเหมือนกับช่วงเกือบๆจะครึ่งปีแรกเนี่ยคนก็ยังซื้อหาที่อยู่อาศัยหรือว่าเช่ากันในลักษณะแนวราบกันอยู่เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะตลาดแนวราบกำลังยังคงมาแรงอยู่นะคะโดยเฉพาะอย่างเช่นปีนี้เนี่ยผู้ประกอบการทั้งหลายน่าจะเปิดตัวแนวราบมากกว่าคอนโดมิเนียมนะคะซึ่งสาเหตุก็น่าจะเป็นเพราะว่ามี
อืม ครับ อืม อือฮึ
demand ที่เห็นได้ชัดเจนนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่อยู่อาศัยจริง
อืม ครับ อืม
รวมถึงแม้กระทั่งนักลงทุนเนี่ยนะคะเราก็เห็นนักลงทุนเริ่มมีเข้ามาลงทุนบ้านเพื่อที่จะปล่อยเช่าด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าเป็นตลาดต่างชาติที่เป็น expat นะคะบางทีแล้วเนี่ยเขาก็
อือฮึ อืม ครับ
สนใจที่จะเช่าบ้านอยู่มากกว่าเพราะว่ามันมีความสะดวกเรื่องขนาดบ้านนะคะสามารถที่จะรองรับได้ทั้งครอบครัวรวมทั้งบางท่านบางครอบครัวจะมีสัตว์เลี้ยงมาด้วยนะคะก็จะได้ไม่ต้องเป็นที่กังวลอะไรค่ะ
อืม อือฮึ ครับ อะฮะ ครับอันนี้คือข้อมูลที่ผ่านมาแล้วและข้อมูลที่อาจจะกำลังเกิดขึ้นในอนาคตที่เราอาจจะต้องมีการทำนายกันมันก็คือแนวโน้ม
ค่ะ
ในช่วงครึ่งหลังของปีอย่างตลาดคอนโดเนี่ยเรามองโอกาสการฟื้นตัวน่าจะกลับคืนมาไหมครับ
ค่ะก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะเพราะว่านั่นคือเหตุผลที่ผู้ประกอบการหลายๆโครงการนะคะเตรียมที่จะเปิดตัวกันอย่างชัดเจนแล้ว
อืม อือฮึ
นะคะใน half 2ของปีนะคะซึ่งแปลว่า1
ครับ
supply ที่เขามีเนี่ยมันถึงในมันอยู่ในขั้นที่เขาสามารถรับได้แล้วหรือบางเจ้าอาจจะปล่อยไปหมดแล้วด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาที่ต้องเปิดตัวใหม่นะคะซึ่งพอเปิดตัวใหม่เนี่ย
อือฮึ ครับ
ศักยภาพของโครงการต่างๆเนี่ยก็จะมีลูกเล่นตางๆเข้ามาในตลาดมากขึ้นนะคะขณะเดียวกันผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ตอบโจทย์นะคะในแง่ของการออกแบบ
อืม ครั่บ อือฮึ อือฮึ ครับ
การดีไซน์แล้วก็ในแง่ของราคานะคะเพื่อให้ตอบโจทย์กับผู้ซื้อได้มากขึ้นด้วยนะคะ
อือฮึ อืม
งั้นตลาดคอนโดก็อาจจะขออนุญาตพูดรวมๆนะคะว่ามีโอกาสที่จะกลับมาได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่อาจจะต้อง
เออ อือฮึ
เล่าให้ฟังก่อนซึ่งคิดว่าเขาคงจะเป็นที่คาดหวังของทุกคนอยู่แล้วก็คือเรื่องราคา
ครับ อือฮึ
นะคะเพราะว่าเรามีปัจจัยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
ครับ
น้ำมันแพง
อา
นะคะการก่อสร้าง
ครับ
ต่างๆนะคะค่าลงทุนในการก่อสร้างต่างๆแพงขึ้น
อือฮึ
นะคะแล้วก็แรงงานต่างๆก็หายากมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นคอสโดยรวมที่ทางผู้ประกอบการเองเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องปรับราคาขึ้นนะคะไม่งั้นทางผู้ประกอบการก็อาจจะ
ครับ ครับ
ได้ผลกำไรไม่คุ้มทุนนะคะเพราะฉะนั้น
อือฮึ
สำหรับใครที่จะมีโอกาสในการลงทุนในฮาฟที่2นะคะก็อาจจะต้อง
อืม
ลองดูว่าโครงการไหนราคาไหนที่จะเหมาะสมที่สุดค่ะ
อาจบอกได้ว่านี่อาจเป็นโค้งสุดท้ายจริงๆที่อสังหายังมีสต็อกเก่าที่ยังไม่ปรับราคารวมถึงดอกเบี้ยที่ยังทรงตัวในระดับต่ำ อืมครับคือทิศทางก็ราคาก็ขึ้นด้วยเหมือนกันวัสดุก่อสร้างแน่นอนราคาน้ำมันทั่วโลกเป็นแบบนี้ก็มีการปรับขึ้นมานะฮะ
ใช่ค่ะค่ะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังเพิ่มเติมอันนึงก็คือว่าถึงแม้ว่าราคาจะปรับขึ้นนะคะแต่ว่าในแง่ของ
ครับ
consumer เองเนี่ยนะคะก็น่าจะมีโอกาสได้รับสิ่งใหม่ๆ
อือฮึ อือฮึ
ดีๆนะคะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเช่น
อือฮึ
ในแง่ของการดีไซน์ที่อาจจะเป็น flexible space มากขึ้นในแง่ของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่
อือฮึ อืม
include เข้ามาอยู่ในบ้านหรือคอนโดมิเนียมนั้นๆนะคะเพื่อให้ตอบโจทย์กับ
อืม ครับ
ยุคสมัยนะคะที่เราจะต้องต่อสู้กับโควิดต่อไปนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าค่ะ
อืม ครับรวมถึงเรื่องดอกเบี้ยด้วยใช่ไหมครับที่เป็นขาขึ้นแล้วก็จะเป็นตัวที่อาจจะทำให้เร่งให้คนตัดสินใจขึ้นมาในช่วงหลังจากนี้ด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าอนาคตดอกเบี้ยก็คงจะต้องขึ้นมาแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราเคยได้รับดอกเบี้ย
อะฮะ
fix อยู่ประมาณ3ปีตอนนี้อาจ
อืม
ต่อไปข้างหน้านะคะอาจจะมีโอกาสน้อยลง
อืม ครับ
นะคะซึ่งในจุดนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดที่ต้องผันแปรไปตามความเป็นไปของตลาดโดยภาพรวมไม่ใช่แต่เฉพาะประเทศไทยนะคะก็คงหมายถึงทั้งโลกด้วยนะคะซึ่งในจุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่
อือฮึ อือฮึ
นักลงทุนหรือว่าผู้ที่สนใจจะซื้อบ้านนะคะไว้เป็นครอบครองเนี่ยก็ควรจะต้องมาพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้น
อืมฮึ อ่า
นะคะ
โอ้ก็ถือว่าได้ข้อมูลมาครบถ้วนเลยนะครับทั้งตลาดเช่าตลาดขายในกรุงเทพแล้วก็ในต่างจังหวัดนะครับพี่ติ๊กต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ
ค่ะ ยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คือทั้งหมดของรายการเราในวันนี้นะครับน่าจะเป็นไอเดียให้กับใครหลายคนนะครับที่ตอนนี้กำลังจะกลับมาลงทุนในอสังหาหรือว่าใครที่ถือครองอยู่นะครับแล้วก็คาดหวังการเติบโตในอนาคตจะกลับคืนมาหรือไม่เป็นข้อมูลดีๆจากทาง DDproperty เลยครับวันนี้เราสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ Wealth Review วันนี้ไปฟัง 4 แนวทาง หลักการปล่อยเช่าให้ได้ขายห้องให้คล่อง ต้องทำแบบไหน ฟังข้อมูลจริงจาก DDproperty กันเลยครับ
ค่ะก็มีหลาย trick เลยนะคะที่น่าสนใจนะคะ อย่างแรกก็คือว่าในการที่จะเอาประกาศลงในเว็บไซต์นะคะ จริงๆแล้วในส่วนของ DDproperty เนี่ยเรามีคำแนะนำอยู่นะคะ ซึ่งอย่างเช่นว่าหัวข้อในการที่จะเลือกลงประกาศ อาจจะต้องเป็นหัวข้อที่สั้น แล้วก็ได้ใจความแล้วก็น่าสนใจนะคะ เพื่อที่จะดึงดูดให้คนมาสนใจ อย่างที่2ก็คือในเรื่องของราคา ตัวราคาเนี่ยจริงๆแล้วเราเป็นเจ้าของห้องนะคะ เราสามารถที่จะปล่อยราคาถูกแพงได้อยู่แล้ว อันนี้ก็ควรจะต้องมาปรับดูราคาให้เหมาะสมตามสถานการณ์ในแต่ละช่วงด้วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ควรจะทำมากๆเลยก็คือเรื่องของรูปภาพนะคะ การที่มีประกาศสวยงามมีราคาที่ดีนะคะ แน่นอนเราต้องมีรูปภาพให้เขาเห็นสวยๆด้วย ซึ่งรูปภาพเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็คงจะไม่ได้จบกันแค่เป็นรูปภาพโฟโต้ธรรมดาละนะคะ เราเห็นโอกาสนะคะในการที่มีการปล่อยขายปล่อยเช่าได้มากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นรูปภาพที่มาจากส่วนของวิดีโอนะคะ หรือบางคนสามารถทำเป็นภาพ 3D 3 มิตินะคะ มันก็จะทำให้ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยมองเห็น รูปภาพของหมายถึงว่าในห้องของเราเนี่ยได้มากขึ้นด้วย แล้วก็สุดท้ายนะคะที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือการ ติดต่อกลับไปอย่างรวดเร็วนะคะ อย่าทิ้งให้คนที่เขาสนใจและเขาส่งข้อมูล บอกมาให้เรา ว่าเขาสนใจห้องเราเนี่ยนะคะ อย่าให้เขารอนานนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย คนเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีเวลาในการที่มา search ดูไม่ได้นานนัก เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราส่งได้รับข้อความแล้วนะคะ จากผู้ที่สนใจเช่าหรือซื้อแล้วเนี่ยเราในฐานะที่เป็นเจ้าของหรือแม้กระทั่งเป็นเอเจนต์เองเนี่ยนะคะควรจะรีบตอบกลับไปให้ทันท่วงทีไม่ควรจะเกิน 15 หรือ 20 นาทีด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่ายิ่งตอบกลับได้เร็วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปิดการขายได้เร็วค่ะ